ครับ สวัสดีครับนิสิตทุกคนหลังจากที่เราทำบทที่ 1 ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ นะครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มเข้าสู่การทำบทที่2นะครับ ในบทที่2เนี่ยจะเป็นการเขียนการรวบรวมเอกสารและข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับ เราก็ขึ้นแบบฟอร์มตามนี้เลยนะฮะ เราจะยกชื่อโครงการมาใส่เอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ให้แบ่งหัวข้อหลักในการทำบทที่2นะฮะว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งหมายความว่าส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 อย่างเงี้ยจะเป็นลักษณะแบบไหน ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีอันนี้คือการแบ่งหลักๆนะครับ แบ่งหลักๆ วิธีการแบ่งก็คือว่าเราจะดูจากหัวข้อของเราครับว่าหัวข้อเราเขียนถึงเรื่องอะไร อย่างอันนี้เนี่ยเขาเขียนเรื่องเพื่อปลูกฝังให้คนวัยทำงานรับรู้ความคิดที่แตกต่างนะเพื่อสร้างสังคมสามัคคี เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเอกสารและข้อมูลในส่วนที่เกี่ยวข้องส่วนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องความสามัคคีนะครับ จากนั้นในส่วนที่ 2 จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการทำข้อมูลเกี่ยวกับแอนิเมชันนะซึ่งเขาจะเป็นตรงนี้นะครับเขาจะมีการแบ่งซึ่งมันจะเป็นการแบ่งออกเป็น2จริงๆแบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะครับ หลังจากนั้นนิสิตก็ทำเจ้า2ตัวนี้แหละมาแตกเป็นโครงสร้างออกมานะครับ ซึ่งเขาก็แตกโครงสร้างว่าส่วนที่1เนี่ยต้องการพูดอะไรบ้างนะครับเขาก็ใส่ตรงนี้ทุกคนก็จะต่างกันออกไปตามหัวข้อโครงการนะครับ แล้วก็ส่วนที่2ก็คือส่วนของข้อมูลแอนิเมชันก็จะต่างกันออกไปอีกตามหัวข้อโครงการว่าเราเป็นแอนิเมชันเป็น2มิติเป็น3มิติ หรือเป็นเทคนิคพิเศษอะไรนะก็จะมีการแตกรายละเอียดเป็นโครงออกมาแบบนี้ก่อนนะครับ พอเป็นโครงแบบนี้ปุ๊บนะครับ ซึ่งอาจจะไม่มีถึง3ส่วนอย่างพี่เขาก็ได้นะฮะเป็น2ส่วนสำคัญ แล้วก็อาจจะตัดส่วนที่3นี้ออกไปนะครับ ก็เรียงให้เป็น2ส่วน พอเราได้โครงสร้างแบบนี้เนี่ย เวลาที่เรารวบรวมข้อมูลก็จะง่ายขึ้นนะครับ เราก็จะรู้ว่าเราจะต้องรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับส่วนที่1ส่วนที่2เรื่องที่2เรื่องที่3ยังไงบ้างนี่คือวิธีการแตกหัวข้อของบทที่2พี่เขาก็จะเริ่มรวบรวมมาตอนนี้ในการรวบรวมข้อมูลเวลาที่ศิษย์ไปเอามาเนี่ยอันนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นอาจจะเป็นการเขียนเรียงร้อย แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลที่เอาจากของเขามาอ้างอิงเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะต่างจากบทที่1คราวนี้เวลาที่เอามาอ้างอิงเนี่ยจะต้องมีการใส่ให้เรียบร้อยเลยครับว่าเราอ้างอิงมาจากไหนมาจากใครนะครับ อย่างอันเนี้ยมีที่มาของภาพนะครับ มีที่มาของภาพ หรือมีการอ้างอิงของข้อมูลแบบนี้นะครับ หมายความว่าเขาอาจจะยก บทความ ในหนังสือ ในเว็บไซต์ นะครับในหนังสือพิมพ์หรือสื่ออื่นๆเนี่ยแล้วก็มีที่มาแบบเนี้ย ต้องใส่ให้เรียบร้อย นะครับต้องมีตรงนี้ด้วยนี่คือลักษณะของบทที่2ซึ่งจะต่างจากบทที่1บทที่2จะเป็นการเอาข้อมูลเข้ามาเป็นส่วนใหญ่ นะครับนี่คือก็ต้องเอามาเรียงกันให้ดี นะฮะพอมาเรียง ถ้าเราอ้างอิงอย่างนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยอาจารย์อยากจะให้ทุกคนจดบรรณานุกรม ไว้ด้วยนะฮะบรรณานุกรมก็จะเป็นหน้าสุดท้ายลักษณะแบบนี้ นะครับ จดไว้ด้วย นะฮะไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่จดปุ๊บเราเอาหนังสือไปคืนหรือเราปิดเว็บไซต์นั้นไปแล้วเราก็จะไม่ทราบว่า เราเอาอะไรมาจากไหน นะฮะ นี่คือการเขียนบทที่2นะครับในอินดี้ในเทอมนี้เนี่ยทุกคนก็ รวบรวมพยายามรวบรวมให้เต็มที่ นะฮะรวบรวมแล้วก็ ถ้าใครพิมพ์ได้ก็จัดเรียงพิมพ์ นะครับให้เรียบร้อย นะก็ ถามว่าหวัง 100% ไหมอาจไม่หวัง 100% เพราะว่ามันเป็นอินดี้นะครับเมื่อไปพัฒนาไปสู่ศิลปานิพนธ์ นิสิตก็จะไปพบอาจารย์ที่ปรึกษาอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วอาจารย์เขาก็จะ บอกเราอีกทีว่าเขาจะทำอย่างไร นั่นคือลักษณะของบทที่2นะครับ คราวนี้มาดูบทที่3นะอาจารย์จะพูดบทที่3ไปเลย นะครับในบทที่3เนี่ยก็จะเป็น วิธีการดำเนินการศึกษา นะก็จะมีการกล่าวอ้างในช่วงแรกแบบนี้ จากการศึกษารวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับการ์ตูนออกแบบแอนิเมชัน3มิติเรื่องนี้นะครับ เขาจะยกมาแบบนี้ เขาก็จะมีการแบ่ง การวิจัยคือการดำเนินการศึกษาออกเป็น3ส่วน ส่วนที่1นะฮะให้นิสิตเขียนตามนี้เลยส่วนที่2และส่วนที่3นะครับในส่วนที่1เนี่ยเขามีขั้นตอนอะไรบ้างก็จะเขียนรวบรวมข้อมูลศึกษาวิเคราะห์ นะครับสร้างสรรค์งานออกแบบ นี่เขาจะเป็นอีกเขาก็จะมีการยกรายละเอียดมาอีก นะครับว่าการศึกษาข้อมูลและรวบรวมเนี่ยจะเริ่มจากอะไร นะครับ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้ ข้อมูลต่างๆนะครับเอามาศึกษาวิเคราะห์ คราวนี้เขาก็บอกว่าในการศึกษาวิเคราะห์เนี่ย นะครับเขาจะส่วนที่2ที่เขาเขียนไว้ว่าเขาจะศึกษาวิเคราะห์จากอะไรเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเอาการ์ตูนมาทั้งหมด นะฮะนี่ การวิเคราะห์ผลงานนะครับ การ์ตูนเรื่องอะไรมาบ้าง นะเขาจะบอกไว้3เรื่อง นะครับโดย3เรื่อง 3-4 เรื่องเนี่ยต้องโดยมีหลักเกณฑ์ในการศึกษาวิเคราะห์ดังนี้ นะครับ คราวนี้ในการตั้งหลักเกณฑ์ในการศึกษาวิเคราะห์เนี่ยทุกคนก็จะต่างกันออกไป นะครับ แต่ก็จะมีประมาณแบบนี้เขาก็บอกว่าการ์ตูนทั้ง3เรื่อง4เรื่องเนี่ยจะต้องมีเรื่องที่เกี่ยวกับความคิดที่ต่างเพื่อสร้างความสามัคคี ถึงแม้ว่าตรงนี้จะไม่ได้ 100% อาจจะไม่มีการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องแบบนี้เลย แต่ว่าให้มีความหมายหรือมีนัยยะ นะครับ หรือว่าเมื่อดูแล้วรู้สึกว่า ธีมของเรื่องเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องการสร้างความสามัคคีก็ให้นิสิตเลือกการ์ตูนเรื่องนั้นมาใช้ได้ นะครับ เป็นการ์ตูน3มิติเหมือนกัน หมายความว่าถ้าเราทำงาน3มิติ นะฮะการ์ตูนที่เลือกมาก็ต้องเป็น3มิติด้วย นะครับ เป็นการ์ตูนที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ นะมีชื่อเสียงยังไงก็ เป็นการ์ตูนที่ถูกเผยแพร่นะครับ ได้รับการยอมรับพอสมควร นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการ์ตูนที่ทำขึ้นเองดูแล้วก็มีคนดูอยู่100วิวอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเอามาอย่างนี้เราถือว่าเป็น กลุ่มตัวอย่างที่ไม่ดี ไอ้เรื่องที่เอามาวิเคราะห์เนี่ยเราถือเป็นกลุ่มตัวอย่าง นะครับ เพราะฉะนั้นนิสิตต้องตัดสินใจเลือกเรื่องมาทำการวิเคราะห์ให้ดี คราวนี้ข้อ 5 ข้อ 6 อย่างของพี่เนี่ย มันเป็นลักษณะพิเศษของโครงการของเขา นะครับ เราจะมีตรงนี้ใครจะจำกัดความอะไรก็ได้นะครับ แต่ต้องเกี่ยวพันกับหัวข้อของโครงการของเรา นะฮะ จะมีกี่ข้อก็ได้แต่ คำแนะนำคือ ถ้ามันมากไปมันก็จะเจาะจงจนละเอียดจนเราหาไม่เจอ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาพอดีพอดี ครับจากนั้นเขาก็จะเริ่มเข้าสู่การขั้นตอนการวิเคราะห์ นะฮะการวิเคราะห์ผลงาน ซึ่งการวิเคราะห์ผลงานเนี่ยเขาก็จะบอกต่อไปว่า ในการวิเคราะห์ผลงานสร้างสรรค์เนี่ยเขาจะวิเคราะห์อะไรบ้าง ส่วนใหญ่ในการวิเคราะห์เนี่ยนะครับเขาจะวิเคราะห์ ตามขอบเขตการศึกษา ขอบเขตการศึกษาเราเขียนอะไรไว้บ้างนะฮะในบทที่1คือเราจะเขียนว่าเราจะวิเคราะห์โครงเรื่อง เราจะทำโครงเรื่อง เราจะทำตัวละคร นะครับ เราจะทำภาพเคลื่อนไหว เขาก็จะวิเคราะห์ นะครับ วิเคราะห์แล้วก็สุดท้ายคือสรุปผล หมายความว่าในเรื่องที่1นะครับ อย่างเรื่องที่1ที่พี่เขายกตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ย เขาบอกว่าเรื่องนั้นน่ะพอเอามาแล้วเนี่ยเขาจะวิเคราะห์เรื่องของการออกแบบตัวละคร เรื่องของเรื่อง เรื่องการออกแบบฉากองค์ประกอบ เรื่องของสีของงาน การออกแบบและจัดแสงนะครับ การออกแบบเสียง การศึกษาการเคลื่อนไหว แล้วก็จะสรุปผลการวิเคราะห์ว่า ในเรื่องนั้นๆนะครับ ตามพวกนี้ตามหัวข้อย่อยพวกนี้ได้ผลอะไรออกมาบ้าง นะฮะคือเขาจะวิเคราะห์แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องโดยหลักการนี้ นะฮะจากนั้นเขาจะเริ่มวิเคราะห์เข้าสู่การวิเคราะห์ก็จะเอาภาพผลงานมานะครับ มีที่มาของภาพ แล้วก็วิเคราะห์ตามหัวข้อที่เขาวางเอาไว้ นะครับ ก็จะวิเคราะห์กันไปเรื่อยๆ นะนี่คือการวิเคราะห์ ในส่วนที่เขาตั้งเอาไว้ ครับ อาจารย์จะไปเร็วนิดหนึ่ง เขาก็จะวิเคราะห์ไปแล้วก็จะมีการสรุปในแต่ละเรื่องนั้น นะครับ เมื่อเขาวิเคราะห์ไปจนครบทุกเรื่องที่เขากำหนดไว้เนี่ยอาจารย์จะไปเร็วนะฮะ ไปที่หน้าที่จะเป็นบทสรุปสุดท้าย นะครับ เมื่อทำการวิเคราะห์จนครบทั้ง 3 เรื่องแล้วเนี่ยนะครับ 3-4 เรื่องแล้วเนี่ยเขาก็จะสรุปการวิเคราะห์ตัวอย่างงานทั้งหมด คือตามหัวข้อย่อยที่เราตั้งไว้ว่าเขาจะวิเคราะห์อะไรบ้างในแต่ละเรื่อง เขาจะมาสรุปรวมกัน นะครับ เป็นการสรุปใหญ่ เขาก็จะเขียนว่าจากการวิเคราะห์ตัวอย่างการ์ตูนแอนิเมชันทั้ง 4 เรื่องสรุปได้ว่าการเขียนบทจะเป็น อันนี้เป็นการเขียนเชิงพรรณนา นะฮะ อยากให้ที่ลองอ่านดู นะครับ เขาก็จะแบ่งออกเป็นส่วนๆ เมื่อเราสังเกตให้ดีเราจะสังเกตว่าการวิเคราะห์เนี่ยจะมาจากขอบเขตการศึกษา ซึ่งขอบเขตการศึกษาจะอยู่ในบทที่ 1 หมายความว่าในงานของศิลปนิพนธ์และอินดี้เนี่ยนิสิตแต่ละคนจะทำงานอะไรบ้าง นะครับทำงานอะไรบ้างเขาก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา เพื่อเอาไปเป็นฐานในการออกแบบของบทที่ 4 นะครับว่าถ้าเราอยากออกแบบตัวละครเนี่ยมันควรจะเป็นลักษณะแบบไหน นะครับควรจะมีมูดมีโทนมีอากัปกิริยาของงานเป็นอย่างไรมีแสงเป็นลักษณะไหนฉากคนเป็นลักษณะไหน รูปทรงที่ใช้ในการออกแบบควรเป็นอย่างไรเขาก็จะมีการอธิบาย นะครับก็จะเป็นแนวทางในการวิเคราะห์บทที่ 4 ในการทำงานบทที่ 4 ซึ่งนี่คือ 1 บทที่ 1 2 3 ซึ่งนิสิตต้องพยายามรวบรวม นะครับเหมือนกับนิสิตของสาขาอื่นๆของนิเทศศิลป์เรานะฮะ ที่ต้องเข้านำเสนอ คราวนี้ถามว่าความหวังความ 100% ไหมเนี่ย นิสิตไม่ต้องเครียดถึงขนาดนั้นนะในอินดี้เนี่ยเราพยายามทำให้เต็มที่ในอินดี้ก่อน นะครับพอไปพบอาจารย์ที่ปรึกษาในศิลปะนิพนธ์ในเทอมต่อไปอาจารย์ก็จะให้ข้อคิด ให้ข้อแนะนำมากขึ้นว่า จะทำอะไรเพิ่มเติม นะครับก็ขอให้นิสิต โชคดีนะครับมีอะไรก็สอบถามมานะครับขอบคุณครับ